สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับฟิล์มในช่อง FilmOn ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงใหม่แกะกล่อง เย่ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันใน อี พี ที่สองนะคะ ก็นี่เลย ทะแดน เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันซึ่งอันนี้เนี่ยฟิล์มรู้อยู่แล้วว่าฟิล์มสั่งรองเท้ามา ซึ่งเป็นรองเท้าแตะสั่งมาทั้งหมดสองคู่ด้วยกันนะคะ ก็เราจะมาลองดูว่าที่เราสั่งเนี่ยมันจะตรงปกหรือเปล่า เออเดี๋ยวฟิล์มจะทิ้งรูปตอนที่ฟิล์มค่ะอ่ะเดี๋ยวฟิล์มจะแปะไว้ตรงนี้เนาะ ในเมื่อทุกคนเห็นภาพและแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกัน ที่ฟิล์มสั่งมาเป็นเบอร์สามสิบแปดนะทุกคนฟิล์ม เป็นสาวไซส์รองเท้าสามสิบแปดอ่าอันนี้ โอเคอยู่นะ สามสิบแปด แล้วก็ตรงปกด้วย เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ตรงปกเลย แล้วก็ รองเท้านี่คือนิ่มมาก ถือว่าดีถือว่าดีโอเคคู่นี้ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาแกะอีกคู่หนึ่งเรามาแกะคู่นี้กัน อันนี้เขาเขียนแบบ เขาเขียนว่าสามสิบแปด ทับสามสิบเก้า เออ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะอ่ะนี่ ตรงปกจ้า ดีเดี๋ยวขอจับพื้นก่อนนะว่ามันมีความรู้สึกแบบว่า เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็ดี นิ่มๆใช้ได้ใช้ได้ โอเคเรามาสรุปผลกันดีกว่าค่ะทุกคน สรุปก็คือนะคะตรงปกค่ะทุกคนก็เดี๋ยวฟิล์มจะทิ้งอ่าทิ้งชื่อร้านไว้ให้ละกันเนาะใน LAZADA ในการสั่งเนี่ยก็คือสินค้ามาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันมันเป็นสินค้า pre-order เราก็ต้องแบบเออรอนานหน่อยของฟิล์มอะสั่งไปเมื่อวันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เพิ่งได้ เพิ่งได้เมื่อวานวันที่ศุกร์ที่แปดเออ ที่จริงเขาบอกรอประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบวันแต่ของฟิล์มน่าจะไม่ถึงสิบวันมั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเออ เจ็ดแปด วันประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ สินค้าสวย นิ่ม ตรงปก ถือว่าผ่านครับผม วันนี้ก็ เราก็มาล่ำลากันเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้ก็ต้องขอละเอ่อขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย